สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เรามาเรียนบทที่ 1 งานบ้านค่ะ เรื่องทบทวนบทเรียนแบบฝึกหัดหน้าที่ 13-14 นะคะ การทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด ควรถอดปลั๊กไฟก่อนทำความสะอาดทุกครั้งจึงจะปลอดภัยที่สุด การทำความสะอาดเครื่องเรือนหนัง ต้องใช้ผ้าแห้งสะอาดชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดบริเวณที่มีฝุ่นเกาะ ใช้ผ้าชุบน้ำสบู่อ่อนๆเช็ดบริเวณที่คราบสกปรกหลุดออกได้ยาก การดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า ปรับจอภาพโทรทัศน์ไม่ให้สว่างมากเกินไป จะช่วยยืดอายุการใช้งานของหลอดภาพ และประหยัดพลังงานไฟฟ้า เมื่อล้างคราบสกปรกของเครื่องเรือนหวายออกแล้ว จึงต้องผึ่งแดดให้แห้งสนิท เพราะต้องการป้องกันเชื้อราขึ้นที่เนื้อหวาย การนำเครื่องเรือนหวายผึ่งแดดให้แห้งสนิท ป้องกันเชื้อราได้ ทักษะวิเคราะห์งาน คือ การเลือกวิธีการทำงานที่ดีที่สุด หรือการหาเหตุผลเพื่อนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจ ทักษะการวางแผน คือ จัดลำดับขั้นตอนความสำคัญหรือการกำหนดมอบหมายงานที่เหมาะสม ทักษะการปฏิบัติงาน คือ การลงมือปฏิบัติงานต่างๆ ตามที่ได้วางแผนไว้ ทักษะการประเมินผล คือ การนำผลลัพธ์มาเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่ต้องการ หรือตรวจสอบผลการปฏิบัติงานที่ทำแล้ว และพบว่ามีข้อบกพร่องจึงดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น เมื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำงานกลุ่ม เราควรรับฟังความคิดเห็นและตัดสินใจร่วมกันอย่างมีเหตุผล เพราะเป็นการให้เกียรติเพื่อนร่วมกลุ่ม แสดงถึงการมีมารยาทที่ดี ถ้าพบปัญหาในระหว่างการปฏิบัติงานกับเพื่อน เราควรปรึกษาเพื่อนในกลุ่มแล้วแก้ไขร่วมกัน เพราะแสดงถึงการทำงานแบบประชาธิปไตย ทุกคนมีสิทธิในการคิดและตัดสินใจเท่าเทียมกัน การปฏิบัติตนที่แสดงถึงการมีมารยาทในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัว คือการทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ เพราะแสดงถึงการมีความรับผิดชอบ และไม่ทำความเดือดร้อนให้ผู้อื่นที่จะต้องมาทำงานแทน เมื่อเพื่อนช่วยทำงานที่ยากจนสำเร็จนักเรียนควรกล่าวขอบคุณ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 13-14 นี้นะคะ ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายในวงกลมนะคะ ในคำตอบที่ถูก ทำในสองหน้านี้นะคะ เมื่อนักเรียนตอบคำถามเรียบร้อย อย่าลืมถ่ายรูปตอนทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ ขอบคุณค่ะ